เคยได้เห็นกังหันลมที่อยู่ใน ภาพยนตร์ จากภาพยนตร์ฝรั่งนะครับ หลายๆเรื่องเราก็ใฝ่ฝันอยากจะให้บ้านเรามีบรรยากาศแบบนั้นบ้าง ซึ่งวันนี้ก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับที่บ้านเราก็มีกังหันลมขนาดใหญ่ที่ผลิต ไฟฟ้าจากพลังลมนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมทุ่งกังหันลมที่อยู่นอกเส้นทางท่องเที่ยวที่หลายๆท่านเคยไปอย่างที่เขาค้อหรือว่าเพชรบูรณ์ แต่ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้กับเขตห้วยบง ตั้งอยู่ที่ ตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ บนถนนเส้นมาจากสีคิ้วนะครับ ระยะทางจากสีคิ้วมา ตอนนี้มีเด็กน้อยขับรถให้มือใหม่นะครับ หัดขับ จากตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ เราขับรถมาที่ อำเภอด่านขุนทด ขับออกมา สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ถึงบ้านห้วยทราย แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ตำบลกฤษณา ซึ่งเป็นทางลัดที่จะไปยังลพบุรีหรือว่าไปชัยบาดาลออกนครสวรรค์ หรือว่าไปเชียงใหม่ก็ได้นะครับ เป็นเส้นทางลัด ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ จากปากทาง เราก็จะเห็นบรรยากาศของดอกหญ้าสวยๆ ตัดกับท้องฟ้าในยามหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศความสวยงามสองข้างทาง ทั้งไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง บนพื้นที่ที่เป็นเนินสูงต่ำที่สวยงาม และเราก็จะเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ที่ผลิตไฟฟ้า อยู่คู่ขนานกับถนนสองข้างทาง บรรยากาศสวยงามน่าชื่นชมครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยแวะเวียนมาตรงนี้ เพราะจุดนี้ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านนะครับ ที่มีการจัดการ พื้นที่ในการผลิต ไฟฟ้ากังหันลม อยู่ในเขตตำบลกฤษณา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ บนเส้นทางนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนลาดยางอย่างดีนะครับ แล้วก็มาที่จุดชมวิวนี้นะครับ หรือว่าจุดที่ตั้งของกังหันลมขนาดใหญ่ เราก็จะเห็นท้องฟ้าสวยๆ แล้วก็มีกังหันลม จากการสอบถามของคนขับรถ บดดินขนาดใหญ่นี้นะครับ ก็บอกว่า ถึงงบประมาณนะครับ เขาจะมีการมาบดอัดถนนเพื่อที่จะเข้ามาทำการซ่อมบำรุงรักษาต้นกังหันลมนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราสามารถขับรถไปตามถนน เพื่อที่จะไปยังจุดที่มีต้นกังหันลมได้ทุกต้นเลยนะครับ
นี่เป็นรถขนาดใหญ่เลยนะครับ บด โอ้ ตรงนี้ปรับทำใหม่แล้วครับ
ครับ ปรับ
อ๋อ
ไอปรับพื้นใหม่เฉยๆครับ
อืม ไม่ไม่ลาดถนนใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับ เขาใช้แต่หินคุกครับ
อ๋อ
พอครบครบกำหนดสัญญาเขาก็มาปรับหินคุกกันใหม่ครับ
ครับ ต้นใหญ่มากเลยเนาะ
<laughs> ใหญ่ครับ
ดูไกลๆเหมือนเล็กนิดเดียว
<laughs> สูงกลางคืนดังวุ้งวุ้ง
ครับเสียงดังเนาะ โหล้อรถนี่ใหญ่มากเลย ดูไกลๆเหมือนคันเล็กนิดเดียว พอมาดูใกล้ๆนะครับ ล้อสูงท่วมหัวเลย โอ้ อันนี้เป็นเหล็กเหรอครับนี่
เหล็กครับ ใช้ระบบสั่นสะเทือนครับ
โอ้ คนขับนี่เมื่อยเลยเนาะ
<laughs> วันหนึ่งเมื่อย
ขนาดเราขับรถมียางยังกระเทือนเนาะ
<laughs> ครับ
อืม
ระบมเรื่องคืนหลับดีจัง
ครับ <laughs> ใช้แรงเยอะ ขับเหล็กทั้งคันเลยนะ
<laughs> พอดีมาพักกันฐานนี้คืนนี้ครับ
อืม
แต่รถผมวิ่งช้าผมก็เลยวิ่งออกหน้ามาก่อน
อ๋อจะมาจอดนี่กันใช่ไหมครับ
ครับครับ เดี๋ยวก็รถน้ำก็รถเกรดวิ่งตามมาอีกทีนึง
ครับ เป็นพื้นที่ตั้งกังหันลมที่ เราสามารถเข้าไปถ่ายรูปไปเที่ยวชมได้ฟรีครับ พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ของชาวบ้านอยู่นะครับ ก็มีการเช่าพื้นที่สำหรับการติดตั้ง กังหันลม ตรงนี้ไม่ให้จุดท่องเที่ยวนะครับ แต่เราสามารถที่จะขับรถมาเยี่ยมชมแล้วก็มาถ่ายภาพได้ กังหันลมขนาดใหญ่มากนะครับ เราจะได้ยินเสียงดังอื้ออึงเวลาเราไปอยู่ใกล้ๆนะครับ
เดินผ่านมานะครับมันจะจับ
เป็นการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่
ห้าม
ซึ่งฐานด้านหน้านะครับ มีความใหญ่โตมโหฬารมาก
ห้ามทั้งสระอือทั้งสระอุนะครับห้ามคนที่ไม่รับอนุญาตเข้ามาโดยเด็ดขาด
สามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้สบายๆเลยนะครับ เทียบเท่ากับบ้านประมาณหนึ่งหลังเลยทีเดียว
อันนี้บริษัท กฤษณาวินพาวเวอร์นะครับ
หากมาถึงจุดนี้นะครับ ใช้เวลารอสักนิดหนึ่งในช่วงใกล้ๆกับพระอาทิตย์ตกดินนะครับ รอให้ท้องฟ้า เริ่มเป็นสีแดงนะครับ สีแดงสีส้ม ความสวยงามของทุ่งกังหันลมนะครับ ในช่วงพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็จะได้บรรยากาศที่ สดชื่นเย็นสบายครับ
ตรงนี้ก็คือเป็น ดินแดนแห่งกังหันลมที่ ห้วยบงอีกจุดหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะมีถนน ให้รถวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะเช็คกับ ต้นกังหันลมนะครับ ถนนนี้เขาจะทำเป็นถนนหินกรวดนะครับ ไม่ใช่ลาดยางนะครับ ด้านข้างก็จะมีร่องน้ำ เพื่อระบายน้ำจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเห็นต้นดอกหญ้าที่ขึ้นสวยงามคู่กับ กังหันลมเลยนะครับ
อะไร ที่แอปแอปอันนี้ <laughs> ไม่ไม่ต้องเสียสตางค์แอปแอปทำงานครับ แอปสั่งให้ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ก็จะมีรถไถนะครับของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ทำไร่มันสำปะหลังแล้วก็ ไร่อ้อยนะครับ เราใช้เวลารอสักนิดหนึ่งนะครับ รอช่วงพระอาทิตย์ ทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสี ก็จะได้บรรยากาศความสวยงาม ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าเป็นช่วงที่มีลำแสงที่สวยงาม ที่นี่จะมีดอกหญ้าเป็นสีม่วง สีขาว สีชมพูนะครับ ในช่วงที่ เข้าสู่หน้าหนาวก็จะเห็นดอกหญ้าเหล่านี้ เราก็จะมองเห็นทั้งพระจันทร์และก็ดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าในพื้นที่โล่งแห่งนี้นะครับ ถ้ามาในช่วงท้องฟ้ามืดนะครับ ก็จะเห็นหมู่ดาว ในวันที่มีพระจันทร์เต็มดวง ตรงนี้ก็จะเห็นพระจันทร์ที่สวยงาม หรือว่าช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็จะมีบรรยากาศ ดวงอาทิตย์ดวงโตๆแล้วก็ท้องฟ้าสีสวยๆนะครับ หากท่านมาจากทาง ลพบุรีนะครับ มาถึง อำเภอห้วยบง ถึงตลาดห้วยบงนะครับ เลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่ เส้นทางบอกว่าทางลัดไปสีคิ้ว ขับรถมาประมาณ ห้าหก กิโลเมตร ก็จะถึงจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งก็มีหลายจุด ให้เราสามารถจอดถ่ายรูปได้สบายๆนะครับ มีพื้นที่กว้าง มีที่จอดรถสบาย เป็นพื้นที่ที่ยัง เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับกับบันทึกการเดินทางแบกกล้องท่องฝัน ขอบคุณครับ